Hi ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
ถ่ายรูปที่เกสรวิลเลจนะทุกคนเดี๋ยว
ชอบมากแล้วก็เมื่อยมากค่ะ
เอ็นดูอ่ะ คนน่ารักมากไปเจอมีใครฉีกเวรกรรมรีวิวการเดินวันนี้หน่อยค่ะ
ไม่ไหวแล้วค่ะ
พักก่อนนะคะวันนี้สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะไปไหนกันคะไปกรุงเทพเย้อันนี้ก็คือคนขับคนเดิมนะคะ
ไปกรุงเท พ มึงเหมือนพาเด็กไปเที่ยวเลยอ่ะ
จริงเดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวถึงทางด่วนเราถ่ายให้ดูต่อทุกคนพร้อมไหมที่จะไปเที่ยว
พร้อมมากค่ะ
เดี๋ยวไปเจอกันที่กรุงเทพค่ะ
Let's go Hello Hi ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
กรุงเทพค่ะ
เย้วันนี้เราจะไปทำอะไรกันคะ
เซลฟี่
ไม่ใช่ค่ะ เราจะไป
ไปช้อปปิ้ง
เราจะไปหา เราจะไปสัมภาษณ์คนที่สยามกันนะคะ วันนี้เรามีของไปแจกด้วยค่ะ โชว์ของค่ะน้องทิพย์ รวมค่ะ ใช่ค่ะ ตอนนี้เรากำลังอยู่บนทางด่วนอยู่เลยนะคะ ถ้าเราไปถึง เฮ้ย คนนี้ใครอ่ะ นี่นะคะ คนนี้เพื่อนของเราชื่อน้องเฟรนค่ะ
อันนี้น้องเฟรนฟี่
วันนี้เขาลอนผมมาด้วยนะคะ น่าเกลียดมาก เราไปเจอกันที่นั่นเลยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนเพื่อน น้องกีบ๊ายบาย
บ๊ายบาย ทำไมในโนนะ หน้าซึมอย่างนั้นอ่ะ อีกเจ็ดนาทีเราจะถึงกันแล้วนะคะทุกคนตอนนี้เป็นเวลา สิบโมงห้าสิบสี่ค่ะยังอยู่บนรถเหมือนเดิม
ไปกันต่อ
ไปกันต่อ
เย้
รถติดมาก
Let's go baby
เออ let's go let's go ทุกคนก็ถึงพารากอนแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปทำอะไรกันบ้างไปดูกันแต่แผนอย่างแรกเลยเราจะไปถ่ายรูปที่เกสรวิลเลจนะทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ขอเข้าห้างก่อนปวดฉี่มาก ทุกคนคือที่นี่แบบสวยมากตรงปกมาก มาถึงแล้วรู้สึกไงบ้างคะ
ชอบมากแล้วก็เมื่อยมากค่ะ
ค่ะเดินเยอะมากนะคะทุกคนจริงๆแล้วมันอยู่เกสรอมรินทร์ชั้นที่หนึ่งนะทุกคนอย่าไปวิลเลจนะผิดนะโอเคไหม เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปเล่นกันนะคะแล้วเราจะไปที่อื่นกันต่อเนาะ โอเคค่ะ อันนี้เขาให้ลงทะเบียนเล่นม้าหมุนได้นะทุกคนแล้วเพื่อนเราก็คือไปขึ้นไปเล่น <laughs> เล่นดูอะ น่ารักเชียว
ที่จะไปนะคะ ก็อยู่ตรงข้างคาเฟ่หลุยส์วิตตองเลยนะ วันนั้นแตมไม่สบายก็เลยไม่ได้ถ่ายรูปมาเยอะมากนะคะ ก็คือถ่ายรูปเล่นกับเพื่อนประมาณหนึ่งแล้วก็จะขึ้นรูปมาให้ดูที่ถ่ายไว้นะคะ ไปดูกันได้เลย
ยอมฉันยอมไปจากเธอแล้วด้วยความเต็มใจ โอ้โห ยอมฉันยอมจะเสียเธอไป เพราะชีวิตเธอมันยังต้องเดินไปอีกไกล
นี่นะทุกคนเราจะมาถ่ายอุโมงค์กันที่เซ็นทรัลเอ็มบ s ซีตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะ ซึ่ง นี่ก็คือสภาพนะทุกคนยมมากคือแบบทั้งป่วยทั้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบฝืนไง สภาพ คือแบบทั้งร้อนทั้งหนาวตอนนี้คือแบบขอพักก่อนนะคะ ทุกคนเดี๋ยวค่อยไปถ่ายรูป คือไม่ไหวจริงต้องนั่ง บี ที เอส กลับตอนมาคือเดินมาแล้วค่ะกลับคือ บี ที เอส เท่านั้นค่ะไม่ไหวจริงๆสภาพมาก ก็ถ่ายรูปเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปสยามพารากอนกันนะไปหาอะไรกินแล้วก็ไปซื้อของที่ดองกินะคะบอกเลยว่าแพนทริปเยอะมากแต่สภาพคนเดินคือยมมาก คนน่ารักมากเป็นอุโมงค์แบบนี้เลยนะคะใครอยากมาถ่ายก็คือตามมาได้เลยมาทางอุโมงค์ตรงนั้นก็คือถึงตรงนี้เลยแบบใกล้มากๆนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปพารากอนกันบ๊ายบาย
I fucking quit. Kissed my family, left my friends, live my life before it ends. I got away.
ผู้ประสบภัยสองคนนะคะ ไม่มีแรงแล้วค่ะ ทุกคนคือตอนนี้เรากำลังหาหมี่ไก่ฉีกเอมิลี่แต่เราหาไม่เจอทุกคนว่ามันจะอยู่ตรงไหน โอ้ย ว่าจะอยู่ตรงไหนคะ เดี๋ยวเดินอีกสักรอบเนาะเดินอีกสักรอบเนาะ ไปข้างนู้นใหม่เนาะเดี๋ยวไปข้างนู้นใหม่ เดี๋ยวเราไปข้างนู้นใหม่ทุกคนไปกัน ทุกคนคือเดินตั้งแต่สองโมงถึงสามโมงยังไม่เจอหมี่ไก่ฉีกเวรกรรม เราจะเจอไหมวันนี้เขาบอกว่าเลี้ยวอาทิตย์ เราจะเจอไหม โอ เอ็ม จี เขาน่าจะเข้าใจผิดนะ ไม่ใช่อ่ะโอ้ใจผิด เฟล
ในที่สุดก็เจอแล้วค่ะ
Nice.
ได้มาแล้วทุกคนคืออันที่ตามหามานานมากคุ้มแล้วไปกันต่อเย้
จากได้มีไก่ฉีกเสร็จนะทุกคนแตมก็ไปซื้ออีกร้านหนึ่งนะคะ ชื่อว่าร้านอูมามินะ สั่งเป็นข้าวหน้าแซลมอนโบว์นะคะ แปดสิบเก้า บาทเองทุกคนแล้วคือมันน่ากินมากนะ คือแบบว่าแตมก็หาช้อปปิ้งไปเรื่อยนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าอันเนี้ยอร่อยมากจริงๆ ใครไปพารากอนลองไปกินร้านนี้ดูนะคะ บอกเลยว่าอร่อยถูกใจมาก
ก็คือเริ่มไหวแล้วนะคะ เราก็จะเดินไปหาเพื่อนที่ดองกีกันนะคะ ที่ เอ็ม บี เค ทุกคนเดี๋ยวไปกัน ก็คือของที่ได้มามีแต่ของแตมทั้งนั้นเลย อันนี้ของอูมามิข้าวแซลมอนโบ แล้วก็มีเอมิลี่มีไก่ฉีกกับชาพีชนะคะ ลูกทิพย์มีอะไรบ้าง ลูกทิพย์ได้อะไรหรือยัง ไม่ ทางทางที่ลูกทิพย์ชวนเราเดินนะทุกคน เราขอแบบพูดเถอะ คือลูกทิพย์ไปชวนเราเดินแต่ลูกทิพย์ไม่เอาอะไรเลยค่ะ เสียใจมากนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปหาเพื่อนเรากันนะทุกคนไปกันค่ะ บ๊ายบายก่อน ทุกคนก็มาถึง เอ็ม บี เค แล้วนะคะ เรากำลังจะไปดองกิกันนะ บอกเลยว่าฟินฉ่ำมากค่ะ ไปกัน รีวิวการเดินวันนี้หน่อยค่ะ
ไม่ไหวแล้วค่ะ
พักก่อนนะคะ วันนี้ ยมค่ะ เรามาถึงดองกิแล้วนะทุกคน ทุกคนโซนตรงนี้ก็จะเป็นโซนมาร์กหน้านะที่แบบคุ้มมากแบบสามสิบแผ่นสามสิบเอ็ดสามสิบสองอะไรเงี้ยสี่สิบแผ่นอย่างเงี้ยเราร้อยเก้าเก้าคือแบบใครต้องการมาร์กหน้าบ่อยๆก็คือตรงนี้ได้แบบมันดีมาก เดี๋ยวเราจะไปหาของกินกันต่อลงเทป เฮ้ อันนี้ที่เราตามหานะทุกคนอร่อยมาก เราไปสองอันนะบอกเลยว่าอันนี้อร่อยจริง ทุกคนดูสภาพค่ะ คือแบบยมมาก อันนี้ลุงทิพย์ยืนอยู่ แล้วอันนี้นั่งค่ะ ไม่ไหวแล้วยมมาก ทุกคน เดี๋ยวเราจะไปปิดคลิปกันตอนที่เรากลับบ้านนะทุกคน ก็จะไปหาหมอด้วย ไม่ไหวจริงค่ะ ดูของที่เราซื้อดีทุกคน ฉ่ำมากค่ะ คือล้มละลาย กลับบ้านแล้วนะทุกคน